بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ มีคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำฮัจญ์ ก็เลยนำเอามาตอบในรายการอิสลามมีทางออก คำถามนี้แปลกมาก ถามว่าคนที่ป่วยหนัก คนที่ป่วยหนัก เราจะไปทำฮัจญ์แทนให้แก่เขาเนี่ยได้ไหม คนคนเนี้ยนะครับเป็นคำถามที่ฝากมาทางโทรศัพท์นะโทรคุยกับผม บอกว่าเขารู้นะครับในสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พ่อของเราก็ดีแม่ของเราก็ดี ที่ตายไปโดยที่ท่านทั้งสองยังไม่ได้ไปทำฮัจญ์ เราในฐานะที่เป็นลูกสามารถที่จะทำฮัจญ์แทนให้แก่ท่านทั้งสองได้ โดยมีเงื่อนไขว่า หนึ่งตนเองจะต้องไปทำฮัจญ์ ที่เป็นฟัรดูของตนเองให้เรียบร้อยซะก่อน สอง ตนเอง ไปทำฮัจญ์ให้แก่พ่อแก่แม่ได้แต่ไปปีหนึ่งได้แค่คนเดียว ปีนี้ไปทำให้พ่อปีหน้าก็ไปทำให้แก่แม่ ตรงนี้มีตัวบทหลักฐานอย่างชัดเจน นะครับ มีตัวบทหลักฐานอย่างชัดเจนว่า อนุญาตให้ทำฮัจญ์แทนให้แก่ผู้ตายได้ โดยเงื่อนไขที่ผมได้อธิบายให้พี่น้องฟัง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนี้นะ เอาตังไปคนละสามหมื่นห้าหมื่นสามหมื่นสองหมื่นเอาไปเอาไปเอาไปเสร็จเรียบร้อยพับแล้วก็ เอาไปจ้างให้คนที่นู่นทำแทนให้อันนี้ไม่มี ทำอย่างนี้ไม่ได้ หรือเอาไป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 ปีนี้รับไปสิบคนคนละสามหมื่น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  ได้ไปสามแสน เสียให้แก่แซ่ประมาณทักแสนหนึ่งเหลือกำไรสองแสนฉันก็ไป เนียดขว้างเสาหินก็เนียดให้สิบคนเลย เนียดตะวะก็เนียดตะวะให้สิบคนเลย ของเอรอมกับเกียมให้รอมให้สิบคนเลยอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตอย่างเด็ดขาดอย่างนี้เขาเรียกว่าอุปฮายีไปทำฮัจญีน้อยๆให้แก่คนที่ตายไปแล้วไม่อนุญาต แต่สิ่งที่อนุญาตก็คือ พ่อของเราที่ตายไปแม่ของเราที่ตายไปหรือพี่น้องของเราที่ตายไป แล้วเราต้องการทำฮัจญ์เนี่ยแทนให้แก่คนที่ตายไป ทำได้ ในหลักการของอิสลามโดยที่ตัวเราจะต้องทำฮัจญ์ที่เป็นฟัรดูของเราให้เรียบร้อยในปีหนึ่ง พอปีต่อไปก็ไปทำฮัจญ์แทนให้แก่ผู้ตายได้เพียงคนเดียว และต้องไปโดยไม่มีค่าจ้างเลยนะ ไม่มีค่าจ้าง เอาละ ทาง ทางพี่น้องอาจจะรวมรวมรวมกันแล้วก็ให้เราไปไปทำให้แก่พ่อ อันเนี้ยทำได้แต่ว่าต้องไม่มีค่าจ้าง ส่วนการให้ค่าใช้จ่ายจำเป็นจำเป็นในการที่จะไปใช้ในระหว่างพิธีฮัจญ์อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องแต่ต้องไม่เอาค่าจ้างเนียดว่าเอาค่าจ้างปั๊บตรงเนี้ยถือว่าเป็นการทำที่ไม่ถูกต้อง นะครับ ดูหลักฐานจากหะดีษนะครับที่ ท่านอับดุลลอฮิบนิบุรอยดะห์ ที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมิซี เป็นหลักฐานที่บอกให้รู้ว่าคนที่ตายไปแล้วจะเป็นพ่อพ่อของเราก็ดีแม่ของเราก็ดีพี่น้องของเราก็ดี เราสามารถไปทำฮัจญ์แทนให้แก่เขาได้ อันอับดุลลาฮิบนิบุรอยดะห์อันอบีฮิกอละจาอัตอิมรออะตุนอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอลัต อินนะอุมมีมาตัตวะลัมตะฮุจ อะฟะอะฮุจญุอันฮา กอละนะอัมฮุจญีอันฮา หะดีษนี้ มีการอธิบายไว้ในหนังสือตุฮฟะตุลอะฮวะซี เป็นหะดีษหรือเป็นหนังสือที่อธิบายหนังสือสุนันติรมิซี บอกว่า เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์เป็นหะดีษที่ถูกต้อง สายรายงานแข็งแรง สรุปความจากหะดีษบทนี้ก็คือท่านบุรอยดาเนี่ยท่านอับดุลลอฮิบนุบุรอยดานี่รายงานว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกกับท่านนบีว่าแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์แม่ของฉันเนี่ยเสียชีวิตไปโดยที่นางยังไม่ได้ทันประกอบพิธีฮัจญ์เลย ฉันจะทำฮัจญ์แทนให้แก่นางนี่ได้ไหม กอละนะอัมท่านนบีบอกว่าได้ใช้ได้ทำฮัจญ์แทนให้แก่นางได้ ฮุจญีอันฮาเธอไปทำฮัจญ์แทนให้แก่นางได้เลย บางริวายะหะดีษนบีใช้ให้แก่ผู้หญิงคนนี้นะครับทำฮัจญ์ของตัวเองก่อน เป็นฮัจญ์ฟัรดูในปีหนึ่งและปีถัดไปก็ไปทำฮัจญ์แทนให้แก่ ผู้ที่ตายไปก็คือแม่ของนาง เพราะนั้นจากหลักฐานจากหะดีษบทนี้มันชัดเจนมากนะครับพี่น้อง ผู้ใดก็ตามแต่ที่ตายไป นะครับตายไปโดยที่ เขายังไม่ได้ทำฮัจญ์ ผู้ที่เป็นลูกผลที่เป็นเครือญาติสามารถไปทำฮัจญ์แทนให้แก่เขาได้โดยมีเงื่อนไขว่าคนนั้นที่จะไปทำฮัจญ์แทนให้แก่เขาอะนะต้องเป็นบุคคลที่ทำฮัจญ์ฟัรดูของตัวเองเรียบร้อยก่อนปีต่อไปก็ไปทำฮัจญ์แทนให้แก่ผู้ตายไปปีหนึ่งทำแทนให้แก่ผู้ตายได้คนเดียว และจะต้องไม่เป็นการจ้าง อิบาดะห์ใดก็ตามแต่นะครับที่เป็นการจ้างไปทำอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตให้ทำเช่นอะไรฝากตังกันไปแล้วก็ที่นู่นก็ไปจ้างเด็กมะดีนะห์ที่จบมะดีนะห์หรือเด็กที่มาจากไคโรหรือเด็กที่มาจากซีเรียที่เป็นนักเรียนไปจ้างให้คนเหล่านั้นเนี่ยทำเอาไปเลยคนหัวหนึ่งคนละ สองพัน เหรียญหรือ สามพัน เหรียญทำนองเนี่ยนะครับไปจ้างเขาทำเลยอย่างนี้จ้างทำฮัจญ์ไม่ได้พี่น้อง แต่ถ้าเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็นพี่ป้าน้าอาหรือเป็นลูกเต้าของใครก็ตามแต่ พ่อแม่ของเราตายไปโดยที่เรายังไม่ได้ทำโดยที่นางยังไม่ได้ทำฮัจญ์โดยที่พ่อยังไม่ได้ทำฮัจญ์เราไปทำฮัจญ์ของเราในปีหนึ่งแล้วปีต่อไปก็ถ้ามีสตังค์ก็สามารถไปทำฮัจญ์แทนให้แก่พ่อที่ตายไปแทนให้แก่แม่ที่ตายไป จ้างเขาไม่ได้พี่น้อง นะครับเราออกค่าใช้จ่ายให้กับเขาได้แต่เขาก็จะต้องเนียดไปทำฮัจญ์แทนให้แก่ผู้ตายด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์นะถ้าเนียดเอาค่าจ้างปั๊บฮัจญ์ตรงนั้นเสียทันทีนะเพราะอิบาดะห์จ้างทำกันไม่ได้พี่น้องทุกอย่างแหละโอ้วันนี้ถือในเดือนรอมฎอนฉันถือศีลอดไม่ไหว นะอ้าวนัสรีนายช่วยถือศีลอดแทนให้ฉันที่ให้ห้าร้อยบาท นัสรีหวานเลยโอ้โหห้าร้อยบาทใส่กระเป๋า แล้วก็บอกเดี๋ยวถือศีลอดแทนให้อย่างนี้ไม่ได้ วันนี้ขี้เกียจละหมาดเหลือเกินเอา ท่านลงมาที่ มันละหมาดให้ฉันหน่อยละหมาดแทนฉันสักวันเดี๋ยวให้ห้าร้อยเอาไปเลยห้าร้อยบาทไอ้นี่ก็ไปละหมาดละหมาดมักริบของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เนียดละหมาดแทนให้แก่เพื่อนเพราะว่าเอาค่าจ้างเอาค่าจ้างเขามาแล้วจ้างทำอิบาดะห์เป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮ์ไม่รับ นะครับเราพูดถึงฮัจญ์พี่น้อง พูดถึงฮัจญ์ เรื่องละหมาดแทนให้แก่กันและกันเมื่อผู้ตายตายไปโดยที่ไม่ละหมาดอันนี้เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐานส่วนฮัจญ์เนี่ยทำแทนกันได้เพราะหลักฐานจากหะดีษบทนี้แหละท่านอับดุลลอฮิบนิบุรอยดะห์ รายงานว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาท่านนบีไปร้องเรียนกับท่านนบีว่าแม่ของฉันนั้นตายไปโดยที่นางยังไม่ได้ทำฮัจญ์ฉันจะทำฮัจญ์แทนให้แก่นางนี่ได้ไหม กอละนะอัมฮุจญีอันฮานบีบอกว่าได้ทำฮัจญ์แทนให้แก่นางได้เธอจงออกไปทำฮัจญ์แทนให้แก่นาง นะครับตรงนี้ ท่านอิหม่าม ติรมิดีนะครับได้บอกเอาไว้นะครับฟีฮิจาวาซุลฮัจญ์อานิลมัยยิต ในหะดีษบทนี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญชัดเจนว่าทำฮัจญ์แทนให้แก่ผู้ตายนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือประเด็นหนึ่งที่ผมชี้แจงเสริมเพิ่มเติมแต่ว่าที่พี่น้องถามมาเนี่ยก็คือคนป่วยหนัก คนป่วยเนี่ยเราจะไปทำฮัจญ์แทนให้แก่เขานี่ได้ไหมป่วย เอาละพี่น้องฟังคำชี้แจงตรงนี้คนป่วยเนี่ย ถ้าเราไปพิจารณาดูแล้วเนี่ยโอ้ มีทางที่จะหายป่วย เป็นโรคที่มีทางที่จะรักษาให้หายป่วยกลับมาเป็นคนปกติธรรมดา ถ้าเป็นแบบนี้ป่วยแล้วมีทางรักษาให้กลับมาหายเหมือนปกติธรรมดาไม่อนุญาตที่จะไปทำฮัจญ์แทนให้แก่คนป่วย ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ของเราเป็นพี่น้องของเราก็ตามแต่ไม่อนุญาตเพราะคนป่วยเนี่ยบางที อาจจะหายกลับคืนมาเป็นคนปกติธรรมดา ตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่สามารถที่จะไปทำฮัจญ์แทนให้แก่ผู้ป่วยประเภทนี้ แต่ถ้าป่วยพี่น้อง ป่วยในสภาพที่หมดทางรักษาแล้วคงจะไม่มีอะไรดีกว่านี้แหละมีแต่ทรงกับสุด เอ๊ะถ้าอย่างนี้แล้วไปทำฮัจญ์แทนให้แก่เขาได้ไหมทั้งทั้งที่เขายังไม่ตายเนี่ย ก็มันมีหลักฐานจากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในสุนันติรมิซีนี่แหละพี่น้องเป็นหะดีษที่ท่านรายงานจากท่านอบูรอซีนอัลอุกัยลี ซอฮาบะห์คนนี้ชื่ออบูรอซีนอัลอุกัยลี ดูเนื้อความหะดีษนะ อันอบีรอซีนอัลอุกัยลีอันนะฮูอะตันนบียศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกอล ยารอซูลุลลอฮ์ อินนะอบีชัยคันกะบีร ลายัสตตีอัลฮัจญ์วะลัลอุมเราะห์วะลัตตะอน กาลฮุจญะอันอบีกะวะอ์ตะมิร ท่านอิหม่ามติรมิซีบอกว่าฮาซาหะดีซุนฮะซานุนซอฮีฮุนเป็นหะดีษที่อยู่ในขั้นฮะซันที่สายรายงานสามารถที่จะนำมาเป็นหลักฐานได้ เป็นสายรายงานที่ใช้ได้ นะครับ แปลว่าท่านอบูรอซีนอัลอุกอยลีได้รายงานว่าแท้จริงเขามาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มาบอกกับท่านนบีว่ายารอซูลุลลอฮ์โอ้ท่านศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์แท้จริงพ่อของฉัน เป็นบุคคลที่แก่ชรามากแล้ว ไม่สามารถที่จะเดินเหินไปไหนได้ขยับเขยื้อนไม่ได้แล้วคล้ายๆกับเป็นอัมพาตนี่แหละ โดยที่ท่านไม่สามารถที่จะเดินเหินไปไม่สามารถที่จะนั่งบนหลังสัตว์ที่จะเดินทางไปทำฮัจญ์ได้ ลายสติอัลฮัจญ์วัลอุมเราะห์วะลัลอุมเราะห์ไม่สามารถที่จะทำฮัจญ์ได้ไม่สามารถที่จะทำอุมเราะห์ได้ วะละซะอนแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปนั่งบน บนอะไรบนคานหามที่จะไปที่ที่ที่สถานที่ที่เขาประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้เลยเดินทางไม่ได้เลย ฉันจะทำฮัจญ์แทนให้แก่พ่อของฉันนี้ได้ไหม กอละฮุจญะอันอาบีกะวะตะมิดนบีบอกจงไปทำฮัจญ์แทนให้แก่พ่อของท่านแล้วก็จงทำอุมเราะห์แทนให้แก่พ่อของท่าน นี่คือสิ่งที่มีรายงานหะดีษจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้น จึงอนุญาตนะพี่น้อง อนุญาต เพื่อที่จะทำฮัจญ์แทนให้แก่คนที่ป่วยหนัก คนที่แก่ชรามากๆไม่สามารถที่จะเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้ นะครับแต่ถ้าหากว่าคนป่วยอยากจะพอจะเดินไหวไปด้วยแล้วก็มีคนดูแลไปแบกหามกันไปตะวงตะวาฟ ในขณะที่ตะวาฟไม่ไหวก็นั่งรถเข็นอันนั้นก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ ถ้าทำได้อย่างนั้นนะครับอัฟดอลประเสริฐที่สุดแต่ถ้าหากว่าแย่แล้วไม่ไหวแล้วหนทางที่จะเดินไป เดินขึ้นหนึ่งบินยังไม่ไหวนะนะครับต้องหามกันไปถ้าถึงขั้นหามกันไปนะไม่ต้องไปพี่น้องอยู่กับบ้าน ถึงขั้นเป็นอัมพาตเนี่ยเดินเหินไม่ได้ไม่ไหวเลยเดินเหินไปไหนไม่ได้เลยอย่างนี้เนี่ย ไม่ต้องไปทำฮัจญ์ นะครับแล้วก็อนุญาตให้คนที่เป็นเครือญาติไปทำฮัจญ์แทนให้แก่เขาได้ โดยมีเงื่อนไขนะพี่น้องทบทวนเงื่อนไขสามประการก่อนหนึ่ง คนที่จะไปทำแทนให้นั้นต้องทำฮัจญ์ของตัวเองเรียบร้อยก่อนฮัจญ์ฟัรดูเนี่ยนะสอง คนที่ ไปทำฮัจญ์แทนให้แก่เขานั้นไปครั้งหนึ่งแทนได้คนเดียว สามต้องไม่ใช่เป็นการจ้างนะไปทำแทนกันด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่เป็นการจ้างออกค่าใช้จ่ายให้เนี่ยได้แต่คนที่ไปทำนั้นต้องไม่เนียดต้องไม่มีเจตนาว่าจะเอาค่าจ้าง ถ้าไปมีเจตนาว่าจะเอาค่าจ้างตรงนี้เสียหายฮัจญ์นี่ไม่ถึงผู้ตายเพราะอิบาดะห์ ที่ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะจ้างทำกันไม่ได้ จ้างละหมาดแทนกันไม่ได้จ้างถือศีลอดแทนกันไม่ได้เช่นเดียวฮัจญ์ก็เช่นเดียวกันจ้างทำฮัจญ์แทนกันไม่ได้ นี่คือรายละเอียดที่อยู่ในหะดีษ หะดีษทั้งสองบท ชี้ชัดให้รู้ว่าคนที่ตายไปแล้ว พ่อแม่ของเราที่ตายไปแล้ว นะครับแล้วคนเหล่านั้นยังไม่ได้ทำฮัจญ์เราไปทำฮัจญ์ของเราเรียบร้อยแล้วปีต่อไปก็สามารถที่จะไปทำฮัจญ์แทนให้แก่พ่อแก่แม่ที่ตายไปแล้วได้แล้วก็หะดีษที่สองนี้ท่านอบูรอซีนอัลอุกอยลีรายงานชัดเจนนะครับอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามติรมีดีชัดเจนนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าท่านอบูรอซีนเนี่ย มาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาบอกกับท่านนบีว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์แท้จริงพ่อของฉันนั้นเป็นบุคคลที่แก่ชรามากเหลือเกินไม่สามารถเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ได้แล้วก็ทำอุมเราะห์ก็ไม่ได้แล้วก็จะเดินทางขึ้นไปบนบนอะไรที่นั่ง รถม้า ที่นั่งบนหลังอูฐบนหลังม้าก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ทำยังไงดีนบีก็บอกว่าฮุจจะอันอาบีกะวะตะมิดเธอจงออกไป ไปทำฮัจญ์แทนให้แก่พ่อของท่านไปทำอุมเราะห์แทนให้แก่พ่อของท่านได้นี่คือสิ่งที่มีรายงานหะดีษอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นก็ขอชี้แจงกับพี่น้องนะครับตามรายงานหะดีษนี่แหละว่าคนป่วยหนักแล้วก็ไม่สามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้มีแต่ทรงกับทรุด เป็นการป่วยแบบเรื้อรังที่ที่อะไรเดินทางไม่ได้เดินเหินไม่ได้ถ้าอย่างนี้แม้ว่ายังไม่ทันจะตายเราก็สามารถไปทำฮัจญ์แทนให้แก่คนเหล่านี้ได้ด้วยตัวบทหลักฐานที่รายงานจากท่านอบูรอซีนอัลอุกอยลีบันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีซีบทนี้แหละนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์